ใส่น็อตสองตัว
อันนี้คือขั้นตอนการเช็คคันเร่ง ถอดน็อตสองตัวตรงนี้ตามคลิป ถอดอันนี้ออกมาไฟ
จะมีชื่อไฟอยู่ตรงนี้
แล้วตรงนี้จะเป็นชุดไฟนะคะ ตัดที่เป็นท้ายออก ระวังสายไฟนิดนึงนะคะ
นี่แหละสายที่มาจากคันเร่งตอนนี้สามเส้น
อันนี้คือคันเร่ง
เช็ดดูว่ามันหลวมไหม
ให้เช็คดูว่ามันแน่นไหมหลวมหรือเปล่า
อ่า
หลุดหรือเปล่า อันนี้คือถ้าถอดออกมา ใส่กลับเข้าไป ถ้าแน่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือ ไม่หลวมไม่หลุด เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไป
แค่นี้แหละ
แล้วก็ใส่ไฟกลับเข้าไปค่ะ เสียบ อ่า
ใส่น็อตกลับ
แล้วก็ขันไขน็อตสองตัวกลับเข้าไปค่ะ สองจุดนี้